เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่ตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาดูการพัฒนาเกษตรและส่งเสริม SME เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันวันนี้ขอหยิบยกเรื่องราวของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลตาชีอำเภอยะหาแห่งนี้นะครับที่ทางกลุ่มได้มีความคิดในการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรทำให้สมาชิกในชุมชนสามารถซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินการผสมปุ๋ยใช้เองและที่สำคัญครับคนในชุมชนมีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งการจัดการสวนยางพาราสวนทุเรียนไม้ผลอื่นๆเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรครับ
ตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เป็นชุมชนที่เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งการทำสวนยางพารา และการทำสวนไม้ผล เช่น ทุเรียน ลองกอง เงาะ และไม้ผลอื่น ๆ อีกทั้ง ตำบลตาชี มีแปลงใหญ่ในพื้นที่2แปลงคือ แปลงใหญ่ทุเรียนตำบลตาชี และแปลงใหญ่ยางพาราตำบลตาชี เกษตรกรจึงให้ความสำคัญกับการจัดการผลผลิต รวมถึงความต้องการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตให้มีคุณภาพ ประกอบกับการได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ ทั้งการให้ความรู้ด้านดินและปุ๋ย เช่น การให้บริการตรวจวิเคราะห์ธาตุอาหารหลักในดิน การแนะนำการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้อง การจัดทำแปลงเรียนรู้และแปลงสาธิต การสนับสนุนงบประมาณและปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดประโยชน์ สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบของการรวมกลุ่มการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือสดปช.ตำบลตาชี จึงตอบโจทย์ในการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยภายในชุมชนและสามารถขยายผลการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปยังเครือข่ายภายในพื้นที่อำเภอยะหาได้อีกด้วย
ในตำบลตาชีเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีการทำเกษตรกันมาก มีทั้งยางพาราแล้วก็ไม้ผล ไม้ผลนี่ก็จะหนักไปในทางทุเรียน การใช้ปุ๋ยเคมีในพื้นที่ตำบลตาชีเนี่ยเขาใช้กันเยอะ แล้วปุ๋ยในราคาในท้องตลาดเนี่ยมันมีราคาแพง พวกผมก็มาคิดกันว่าทำอย่างไร ถึงจะให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนในการใช้จ่าย แล้วก็ไปซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองแล้วก็จำหน่ายกับสมาชิก จนกระทั่งว่าทางรัฐบาลเขาสนับสนุนแม่ปุ๋ยมาให้ทั้งหมดมัน 120 กระสอบ แล้วก็เครื่องผสม แล้วก็ได้จัดตั้งเป็น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลตาชี
แต่เดิมชาวบ้านในพื้นที่จะใส่ปุ๋ยตามแบบที่เคยใส่กันมาตลอด โดยไม่ได้คำนึงถึงธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน และซื้อปุ๋ยเคมีสูตรสำเร็จที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาด ซึ่งมีราคาสูงมาใช้ จึงมีแนวคิดในการรวมกลุ่มกันในชุมชน เพื่อซื้อแม่ปุ๋ยมาผลิตใช้เอง ประจวบกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอยะหา และสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาเข้ามาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย การตรวจวิเคราะห์ดินเพื่อหาปริมาณธาตุอาหารหลัก NPK และแนะนำการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผสมปุ๋ยใช้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิต
ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวตาชีนะเพราะชาวตาชีเนี่ยใช้ปุ๋ยมาตลอดแต่ว่าการใช้ปุ๋ยของเขาจะเป็นปุ๋ยที่ซื้อมาจากท้องตลาดทั้งหมดพอมาได้เข้าร่วมอบรมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ย พี่น้องเกษตรกร เริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ดินการผสมปุ๋ยเปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้ปุ๋ยเคมีที่ซื้อจากท้องตลาดมาใช้ปุ๋ยของสดปช.เพราะว่า บางรายเอาไปใช้แล้วเห็นผล ว่ามันเปลี่ยนจริงๆต้นไม้แล้วก็ในเรื่องของการให้ปริมาณน้ำยางมันเปลี่ยนจริงๆนะครับพฤติกรรมของชาวบ้านนี้เปลี่ยนแปลงยากสักนิดนึงเพราะอย่าลืมว่าตำบลตาชีเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้เพราะส่วนใหญ่ เขาจะเรียนหนังสือกันทีนี้การจะเปลี่ยนแปลงให้เขาจากไปซื้อปุ๋ยตลาดมา แล้วก็มาใส่เลยแล้วก็เรามาตั้งปุ๋ยตั้งจุดสดปชเนี่ยให้เขาผสมปุ๋ยใช้เองเนี่ย ถามว่ามันเกิดกิจกรรมให้เขาอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาเสียเวลาไปกับตรงนี้ ถ้าไม่ได้รับผลประโยชน์เขาคงไม่ทำตอนนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ นะครับหลายคนเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ จึงบอกต่อปากต่อปาก นะครับในปัจจุบันนี้ ใช้ไปถึงตำบลละแอตำบลปะแต ตำบลยะหาตำบลกาตองซึ่งก็วิ่งเข้ามาซื้อปุ๋ยที่นี่ผมภูมิใจแทนพี่น้องชาวตำบลตาชีนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาบ่อย ทีนี้เข้ามาบ่อยจากครั้งที่เข้ามาก่อนๆกับครั้งเนี้ย ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นว่าอ๋อเกษตร ไอ้ปุ๋ยที่เกษตรมาให้เนี่ยมันดีนะเนี่ยเราอยากได้แบบนี้ตั้งนานแล้ว พอครั้งเนี้ยมาตอบโจทย์เรา ผมก็เลยว่าโอ้มันเป็นเรื่องอะไรที่เราทำให้พี่น้องเกษตรกร ได้ลดต้นทุนและได้ใช้ของมีคุณภาพเนี่ยเราภูมิใจนะครับภูมิใจแทนกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับว่ามีกิจกรรมโครงการดีๆลงมาเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกร เห็นผลอย่างจริงจัง นะครับแล้วก็จากการพูดคุย นะครับก็มีสัญญาใจกันไว้ว่ากลุ่มนี้เราจะอยู่กันไปต่อเนื่องเราจะทำลักษณะนี้แหละ นะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ประโยชน์ให้มากที่สุดโดยจะ ไม่หวังผลกำไรมากนัก คือกลุ่มอยู่ได้พี่น้องเกษตรกรใช้ของดี นะครับเราก็ นักวิชาการส่งเสริมและเกษตรอำเภอเข้ามาก็มีความสุขได้พบปะพูดคุยกันพี่น้องเกษตรกร เริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ดินการผสมปุ๋ยเปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้ปุ๋ยเคมีที่ซื้อจากท้องตลาดมาใช้ปุ๋ยของสดปช.เพราะว่าเอาไปใช้แล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพี่น้องเกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยลักษณะนี้เห็นแววว่าเป็นเรื่องที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็คงจะขยายใหญ่ต่อไปจากการที่ได้คุยกับ กำนันคุยกับนายกซึ่งท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยก็ให้การสนับสนุนอยู่ครับ
ผมในฐานะผู้นำของชุมชนนะครับ ก็เห็น กลุ่ม มาทำปุ๋ยผลิตปุ๋ยนะครับ ขึ้นมาใช้เองเนี่ยโดยที่ว่า ปุ๋ยมีคุณภาพขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนผมเป็น ตั้งแต่เล็กๆนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ 50 กว่าปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือว่าเลือกสวนไรนานะครับ เมื่อก่อนก็ ใช้ปุ๋ยบ้าง ไม่ใช้ปุ๋ยบ้าง แต่ใช้ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยผิดๆถูกๆนะครับ พอมามีกลุ่มนี้เกิดขึ้น นะครับ ก็มีการวิเคราะห์ดินนะครับ มีการวิเคราะห์ดิน มีการ ใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีนะครับตรงนี้มันจะลดอะไรลดค่าแรงเรานะครับ ลดค่าต้นทุนนะครับ แถมยังได้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพนะครับทำให้ดินไม่เสื่อมนะครับ ตรงนี้ ชาวบ้านรับไปเต็มๆเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าภูมิใจของ ชุมชนนะครับจริงๆแล้วผมก็เป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับและที่ใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับสวนยางนะครับสวนยางเมื่อก่อนไม่ค่อยออกนะครับคนชาวบ้านบ่นกันมากนะครับว่าทำไมยางไม่ออกแม้กระทั่งยาง มีอายุแล้วนะครับพอมาเจอปุ๋ยตัวนี้ขึ้นมานะครับโดยที่ว่า เป็นปุ๋ยประสิทธิภาพจริงๆของเราที่ผลิตกันตรงนี้นะครับพอไปใส่นะครับเพิ่มผลผลิตขึ้นมาจากเมื่อก่อนน้ำยาง8ลอนตอนนี้12ลอนแล้วครับ เนี่ยมันความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ไอ้หน้ายางหน้าอะไรมันกรีดง่ายด้วยเพราะว่ามันไม่แข็งนะครับตรงนี้นั่นคือยางแต่ผลไม้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นปีที่แล้วนะครับลูกเล็กๆแต่พอว่าใส่ปุ๋ยนี่ลูกจะโตขึ้นนะครับ มันจะเห็นได้ต่างกันเลยนะแล้วก็อยากให้สมาชิกทุกท่านตรงนี้นะครับเข้ามาเอานำปุ๋ยเนี่ยไปใช้ดูนะครับไปลองใช้ดูนะครับ แล้วก็จะผิดกันมากกับปุ๋ยท้องตลาดที่เราบางทีเราไม่รู้ว่าเขาไปสมอะไรแค่ไหนแต่ตรงนี้ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ แล้วก็ สมาชิกที่อยู่ด้านนอกนะครับเครือข่ายผมถือโอกาสตรงนี้บางทีไปอยู่ที่ชุมชนนะครับมีกิจกรรมนะครับก็พยายามดึงสมาชิกเข้าไปนะครับแนะนำปุ๋ยนะครับให้เกษตรกรในตำบลตาชีรับรู้รับทราบว่าตรงนี้เราได้มีการผลิตปุ๋ยขึ้นมานะครับและมีประสิทธิภาพยิ่งดีมากๆนะครับอยากให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยหันมามองกลุ่มนี้แล้วก็ มาศึกษาและมาใส่ปุ๋ยดูนะครับ ผมรับรองเลยนะครับผมเองการันตีนะครับเนื่องจากว่าเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะครับ
หลังจากที่ว่าได้ใช้ปุ๋ยที่นี้นะครับต้นทุเรียนของพี่นะครับประมาณ200กว่าต้นในแปลงนั้นมันก็โตสม่ำเสมอเราสามารถควบคุมได้ และอีกอย่างหนึ่งเราประหยัดในการใช้ปุ๋ยด้วยเมื่อก่อนนี้เราจะต้องใช้ปุ๋ยที่ตลาดที่เราซื้อมานะครับเราไม่รู้ว่าใช้ขนาดไหนแต่ตอนนี้เราใช้เพียงนิดเดียวมันเหมาะกับ ดินของเราทำให้ต้นทุเรียนนี้ สามารถต่อยอดพุ่งยอดได้สวยมากเลยนะครับลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยไปมากเลยเมื่อก่อนนี้เราใช้เป็น10 กระสอบแต่ตอนนี้เดือนหนึ่ง เราใช้ปุ๋ย1กระสอบที่ว่า1กำมือเราก็สามารถที่จะใช้ กับต้นไม้ของเราได้นะครับ แล้วต้นไม้ของเรานี้ต้นอวบสมบูรณ์ นะครับก็หมายความว่าสามารถประเมินผลได้เลยว่า ผลผลิตในสวนนะครับ สุดยอดเลย กับการใช้ปุ๋ยนี้ โดยที่ว่า พืชของเรานะครับได้แร่ธาตุ ตรงกับความต้องการของเขา กับการที่ว่าเราไป ที่ตลาดแล้วเราไม่รู้ว่าเรา ใช้ปุ๋ยได้เหมาะสมกับ พืชของเราอย่างไรดินของเราอย่างไรแต่ถ้ามาที่นี้ปั๊บเรามีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ในเรื่องดิน ว่าเหมาะสมกับปุ๋ยที่เราจะไปใช้อย่างไรนะครับ เราก็เลยลดต้นทุนได้เยอะเยอะมากเลย นะครับ สุดยอด นะครับไอ้ที่นี้หมายความว่าเรามาที่ ศูนย์ดินและปุ๋ยตาชี มาที่นี้นะครับ ครบจบในที่เดียว หมายความว่าทั้งดินและปุ๋ยครบจบในที่เดียวครับต้องมาที่สดปช.ตาชี สุดยอดครับ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้สมาชิกในชุมชนสามารถซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดช่วยลดต้นทุนการผลิตและสามารถสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและการผสมปุ๋ยใช้เองอีกทั้งยังทำให้เกิดการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งการจัดการสวนยางพาราสวนทุเรียนไม้ผลอื่นๆและการผสมปุ๋ยใช้เอง
คือปุ๋ย ที่ผมผสมในตัวนี้ ข้อดีคือหนึ่ง ไม่มีฟิลเลอร์ แล้วก็ข้อสอง คุณได้ปุ๋ยเต็มสูตร ไม่มีการฉ้อก็ไม่มีการโกง แล้วก็ข้อสาม ของผมที่นี่จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่ง คือ ผมจะบรรจุกระสอบละ25 กิโลเท่านั้น ถ้าจะถามว่าทำไม เพราะเกษตรกรที่ตำบลตาชีส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ ทำ50 กิโล เกษตรกรเขาไม่ไหวเพราะเขาเป็นผู้สูงอายุแต่ถ้ามันบรรจุเพียงแค่ถุงละ25 กิโล เขาก็ยกไหว การเคลื่อนย้ายมันก็ง่ายมันก็สะดวกขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าตัวนี้เรา มันได้มาเป็นเงินทุนหมุนเวียน คือความจริงอ่ะ ผมก็มีเงินทุนหมุนเวียนอยู่แล้วก็ เพราะว่าการลงหุ้นของผมอ่ะ ผมให้ลงหุ้นละ100 บาท แต่ คนละไม่เกิน10 หุ้น คือคุณจะลงเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต่ำกว่า1หุ้น แต่ไม่เกิน10 หุ้นหุ้นละ100 บาทตอนนี้ก็มีเงินหุ้นอยู่ก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับ แล้วสมาชิกมันทั้งหมดมัน30 คน30 คนคือสมาชิกตัวจริงแล้วก็สมาชิกสมทบอีก6 คน มันมีสมาชิกสมทบด้วย สรุปเป็นทั้งหมดมันก็เป็น36 คนครับใครสั่งมาเท่าไหร่สมมติว่าวันนี้เขาสั่งมา300 กิโล สมาชิก ท่านใด ที่ต้องการจะมาทำตรงนี้ เพื่อ เพื่อให้ได้ส่วนแบ่ง ในการทำงานเพราะว่าอันนี้เขา จะจ้าง การผสมเนี่ยกิโลละ50 สตางค์ เพราะทำด้วยเครื่อง กิโลละ50 สตางค์เป็นค่าจ้าง คุณมาทำกี่คนก็ไม่ว่า คุณทำเสร็จ ค่าใช้จ่ายก็แบ่งออกไป แบ่งออกไปใครจะมาทำก็ได้ผมไม่ได้บังคับว่า คนนี้นะต้องมาทำนะคนนี้ต้องมาทำผมไม่บังคับ สมมติวันนี้คุณไม่ว่างใครที่ว่างมาทำเลย อันนี้ผมจะไม่ปิดกั้น ผมรู้สึกว่า ผมภูมิใจที่สุดเลย ภูมิใจที่สุดเลยที่ว่า ไม่ต้องไป เที่ยวเด็กๆมันไม่ต้องไปเที่ยวเล่นไปเที่ยวหาไปในทางที่ผิดอ่ะ ในทางที่ผิดอ่ะได้มีงานมีการมาทำมันได้ช่วยเหลือพ่อแม่บ้าง นี่แหละครับ
ก็ตัวพี่หลวยเองนะคะก็ได้รับการอบรมจากเกษตรอำเภอนะคะ เรื่องการผสมปุ๋ยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยตัวพี่หลวยจะซื้อปุ๋ยสำเร็จรูปจากตลาดใช้ พอหลังจากที่ว่าเราอบรมเรามีความรู้ว่าผสมปุ๋ยเป็นยังไงแล้วก็ได้ผสมใช้แล้วก็ ยางมันออกอะค่ะ และตัวที่พี่หลวยใช้ผสมก็จะได้มีความรู้จากกลุ่มนี้ด้วยก็จะมีเป็นหลักสูตรแบบนี้ค่ะพี่หลวยจะมีหลักสูตรความจำไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แต่รับ คือใช้ที่ว่าเราอบรมแล้วเราจะบันทึกแล้วก็มีข้อมูลแบบนี้เวลาจะใช้สูตรปุ๋ยตัวไหนพี่หลวยก็จะดูจากสูตรของกลุ่มนี่แหละค่ะใส่ตัวไหนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะก็จากปีก่อนๆนะคะ2 ปีที่แล้วพี่หลวยก็จะกรีดอยู่ประมาณที่น้ำยางอยู่ที่8 แกลลอน พอหลังจากที่ว่าเราผสมปุ๋ยใช้เองเนี่ย จะออกมา12 แกลลอนเลยค่ะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ พี่หลวยก็ได้ลดต้นทุนที่ว่าไปซื้อปุ๋ยสำเร็จรูปแล้วก็มาผสมเองแบบนี้ลดต้นทุนไปกระสอบหนึ่งเกือบ200 บาทค่ะแล้วน้ำยางก็ออกด้วยค่ะลดต้นทุนการผลิตเพิ่มคุณภาพผลผลิตค่ะ
นะครับก็ สำหรับสรบช.ตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นการต่อยอดมาจากโครงการต่างๆของภาครัฐ นะครับที่สนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมตัวกันนะครับเพื่อให้เกิด การผลิต นะครับหรือว่าการส่งเสริมด้านการเกษตร นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการต่อยอดของโครงการ 9101 นะครับที่รัฐบาลเคยให้มาแล้วก็พี่น้องเกษตรกรรวมตัวกันตั้งเป็น กิจกรรมในเรื่องของการใช้ปุ๋ย นะครับ ทีนี้โครงการ 9101 เนี่ย กิจกรรมพี่น้องเกษตรกร ทำมาอาจจะไม่ต่อเนื่อง นะครับพอดีผนวกกับว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมีกิจกรรมเกี่ยวกับ การจัดตั้งสดบช.นะครับเราก็เลยเอากิจกรรมของสดบช.นะครับ มาผนวกเข้าต่อยอดกับโครงการ 9101 นะครับเป็นการต่อยอดโครงการ ของรัฐบาล เพื่อไปถึงพี่น้องประชาชน แล้วก็ในตำบลตาชีนี้ก็มีแปลงใหญ่ ที่สามารถเชื่อมโยงกับสดบช.อยู่2แปลงคือแปลงใหญ่ยางพารากับแปลงใหญ่ทุเรียนก็กลายเป็นว่าสมาชิกสดบช.สมาชิกแปลงใหญ่แล้วก็สมาชิกโครงการ 9101 เนี่ย ก็มารวมตัวกันเพื่อใช้ปุ๋ย ของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ ในส่วนของ One Stop Service นะครับก็เป็นในเรื่องของธุรกิจบริการดินปุ๋ยเพื่อชุมชน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมของสดบช.นะครับก็ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ย รู้จักที่จะประกอบ กิจกรรม ด้านการเกษตรให้เป็นธุรกิจ เพราะว่าที่แล้วมาส่วนใหญ่คืออาชีพเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่เคยบอกว่าอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นธุรกิจไม่ได้ แต่ไม่จริงครับมันอยู่ที่แนวคิดอยู่ที่วิธีการอยู่ที่กระบวนการอย่างเช่นตัวอย่าง ของสดบช.แห่งนี้นะครับก็เป็น One Stop Service ด้วย ก็จะมีการ แบ่งหน้าที่การทำงานนะครับในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการผสมในเรื่องของการจำหน่ายในเรื่องของบัญชีอะไรประมาณนี้ครับก็มันก็จะเกิดเป็นธุรกิจ One Stop Service เล็กๆในหมู่บ้านในชุมชนนะครับผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่มีประโยชน์นะครับต่อไปผมอยากจะเห็นกลุ่มนี้ที่ มีการสร้างงานมีจ้างแรงงานเข้ามาในอนาคตผมว่ามีความเป็นไปได้ครับ นะครับก็สุดท้ายก็ต้องบอกว่า ขอบคุณทางรัฐบาล นะครับขอบคุณทางกระทรวงเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรและก็สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่5จังหวัดสงขลา นะครับแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลานะครับที่ ได้มีกิจกรรมดีๆลงสู่พี่น้องประชาชนโดยเกษตรอำเภอเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติในพื้นที่อยู่แล้ว นะครับมีนโยบายดีๆมาเราก็พร้อมที่จะรับมาปฏิบัติแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกร ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆกับรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับที่ทำให้คนในชุมชนสามารถซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินการผสมปุ๋ยใช้เองและที่สำคัญคนในชุมชนมีการถ่ายทอดและเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งการจัดการสวนยางพาราสวนทุเรียนไม้ผลอื่นๆเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองครับส่วนครั้งต่อไปครับรายการเมืองไทยดีๆจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ